หมายให้ได้อย่างน้อแนวมาคักคักแน่โอ้ ได้ยินค่อยๆให้ได้ผัวรอๆพะนะ สาธุแล้วอากาศจากเจ้ามาให้แก่ฉันกันในมาแล้วจังสันนั่งสิคอยแถมพรผลของงานล้างวันได้แก่ฉันมาดีให้สวัสดีด้วยโอ้ยกันลาบลาบกันลำรวยกันลูโลกสาธุเด้อโชคอยู่ในโลกนี่มาห้องเจ้าว่าผู้เดียว สาธุดีเด้อท่านจะออกนอกบ้านให้เจ้าลุงกุมคำให้ได้พ่อหมอลำกินมาก่อนในผู้รอรอจังสี่สาธุ อันนอนยังกลางคืนเตไปข้างซ้ายกับพ่อบักชินนากร เตไปทางขวากับพ่อบักชินนากรมาเตนำเขาอีหลีเจ้าอย่าลืมคำว่าชินกรก่อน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 เด้อพี่เด้อ แต่ว่าจะออกปากเองสาธุเด้อพี่เด้อท่านเจ้าแต่มาเดียวให้สมหวังพี่ละคุณพี่เอ้ยให้เจ้ารวยให้เจ้ารวยทั้งฟ้า เมืองลาน แม่นใจทงเด้อพี่เด้อ โอ้ย อ้าวให้เรียกเราก่อนมาดิ เอาอันนี้ก็เลยพรโอ้เราพรนันสาก่อนเด้อลุงจุงก่อนหลังผู้ฟังนั้นเดินจุงก่อนหลังผู้ฟังนั้นยังละผู้เดินไปมาหาก่อนมาต่อโวยนานนานเร็ว นั่นแล้วก็เอ้ยพรอันเด็กจะนำโอกาสเอ็ดเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วมาเลยเด็ก ไปแล้ว เจ้าเลี้ยงหมอเจ้งเจ้าเลี้ยงเจ้าเลี้ยงหมอเจ้งเจ้าเลี้ยงเราก็เจ้าว่าเลยเจ้งคอยบ่หนังเราก็เจ้าว่าเลยเจ้งคอยบ่หนังลำลำนี่ลำนี่ไหลทาง
น้ำก่อนใส่เสียงล่ำเสียงแก้นสมัยตะกี้ก็มีจังสีหลา ระวังสีเงาไปตลอดก็ได้เลี้ยงตนหมอแค้น มีผู้เดียว คอยออมเอามาเนี่ย คุณยายขอบคุณคุณยายเด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ แม่ยับตัวมาทั้งพี่ก็ได้มันบ่แดดแล้วล่ะ เอาอันนี้ฟังเอาไว้หญิงชายถูกกับประเพณีบ้านเฮาตั้งแต่เดิมเมื่อรีสัตว์เริ่มสั่งก็ทำบุญสาละทุนปัจจัยแต่งท่านวันนี้ทำความดีเอาไว้ว่าเสียหายดอกทานช่างละพี่น้องพันมาได้มารวมกันนะก็เมื่อนี้นะพระทุกท่านคงเห็นตอนกลางเป็นบนพระเทศนาไขซีเดี๋ยวนี้มีหมอลองหมอลำขับกลอมแฟนแฟนมานั่งล้อมซ้อมตาเบ่งกันนะก็หมอลำนะเพื่อขึ้นสูงเองที่ให้เหลืออีกคนฟัง คนฟังดังดูจนแจ้งกระแสดงวันนี้มีไปหลายอย่างสมกับเงินค่าจ้างว่างไม่ใส่กันนะก็บอกลำนะพองฟังสิ่งนี้โอวาทีบทก่อนมอนเลียนเมื่อไรสิลำไว้ลำตาลำละจะว่านี่นะบาดจึงบาดยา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 งเฮ็ดในสวยเรื่องเห็นในกูสู้ให้เพิ่นดูตามทางภูมิความดูกระทั่งโลกทางธรรมความทางคำบาลีที่พระองค์สอนไว้ก็สอนเฮาไว้ทำนี่ทุกอย่างรักษาศีลกินทานเป็นสะพานขังมาพวกเอาไว้ใหญ่หลวงย้ำเฮาลาขาบลวงเดินไปในสวรรค์ด้วยผลทานเฮาทำสั่งแปลงเอาไว้มีน้ำใจเหลือล้นอันเช่าสาธุชนชาวไทยทุกทานฟังสาวันนี้ละพระนารากฏขังละเฮาสิได้อยู่เอง เอาเด้อเมียบุญบุญนี่วาสนาไผมีสั่งไว้แต่ก่อนกันอยู่กินหลับนอนจะอำนวยให้เจ้าเอานั้นก็สบายเท่านั้นเลยผู้ทำบาปมาความสัวโมมองมิตรสำนองของธรรมนะของทำบาปกรรมน้ำตองตกลงไปอะไรห้องวิจีหมอใหญ่ไฟเผาไก่จุดไม่กระเหือไก่พังไฟร่างโลกกับยังจุดจีเผาล้นถึงเป็นคนกับบ่มีความสุขโลกไหลเอาให้ไปอะไรไก่เผาไม่ทำลายจุดจีนั่งอยู่ใส่กะฮอนนอนอยู่ใส่กะเอากินเขากะบ่ลงแม่นสิไปโยสบคนแห่งทางในไปอะไรก็ยังมีละบ่เย็นลงไรบ่นำเขาไม่ไก่ใจฮอดตลอดจนชีวิตวอดหวยตายถิ่มบอลเลย
ฟ้อนกับมวนมวนยับไปอีกจักหน่อยยับไปอีกจักหน่อย เออฟ้อนอยู่นี่ละฟ้อนอยู่นี่ละ เออ มันใกล้เพิ่นโพดคุณพ่อขอโทษหลายๆ
พ่อแม่เอ้ยเพิ่นว่าให้มีใจเอื้อเฟื้อจะเห็นแก่ตัวตน เพิ่นว่าสังขารคนบ่เที่ยงตรงคงที่ทำความดีเอาไว้บ่เสียหายหมอลำว่า ให้จำศีลภาวนาให้ทำทานวางไว้บุญสิโยว่าซอยสู้ บุญสิน้ำซอยโยสู้ซอยบ่มีจนพนายเมีย ยามเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายสบายฮอนสนุกนอนสนุกเล่นเอ็นไก่ให้ห่วงบัดย้ำลาขาบลวงไปขึ้นสู่สวรรค์ เพิ่นจั่งว่าสามัคคีสามัคคานังสุขังนำเลิศ พี่น้องชาวไทย ฮักกันแพงกัน ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นเกี่ยว ย่างกะเทแตกบางคือน้ำข้าวเหนียวเด้อ เอาเลยแม่
ลุกมาฟ้อนนำหมอลำเด้อ
สามัคคี เฮาทำดีปองเอาฮักกันเอาไว้ ผมเกี่ยวฝากรักสัมพันธ์ ร่วมกันทำดีสุขแฟน
เอาลุก ลุก
แดนทุกทุกแดนของไทยแลนด์ทั่วถิ่นแหลมทอง
ผู้ใดหิวข้าวก็กินไปนำ
ปองดอง รวมรวมกันปองดอง บังประคองรักกันกลมเกลียว บังประคองรักกันกลมเกลียว เกลียว เอาเกลียว เกลียวฝากรักสัมพันธ์ ร่วมกันละทุกท่านทุกด้าน ปองดองรวมใจประสานทุกวงการร่วมกันเจริญ เกิดชุมชนต้องรวมพลัง ระวังเอาไว้หญิงชายน้องพี่สามัคคีบอกไปเอาไทยนั้นใส่กัน ทุกทางก็คงสมปอง ทุกทางก็คงสมปอง ช่วยกันละประคองแผ่นดินพระราชา ศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย ขอให้จงรักภักดี ขอให้จงรักภักดี จงสามัคคี จงรักภักดีทุกคนทั่วแดน ไทยแลนด์ฮักกันดียิ่ง แผ่นดินก็ลองไว้มั่นแก่น สามัคคีรักกันทั่วแคว้น ทั่วแดนแคว้นแม่นแน่นไว้เอารักนะฮารุนในนา รักนะฮารุนในนา กันไว้ก้อยให้คอยพี่ สามัคคีรักกันแท้ๆ พากันแก้บ่อนใดบกพร่อง แผ่นดินทำดินทอง ไทยเว้าให้ปองให้เฮารักษาไว้ รักษาไว้